ณ ขณะนี้ณเวลา
อุ้ยนั่นน่ะตัวเล็กตัวเล็ก
เกือบ
ตรงไม้
ไม่เกือบ 6:09 นาที
ตรงนั้นตรงนั้น
แต่ไม่มีจริง
ได้ทำการบูรณะ หอประภาคารแห่งนี้
ดูฝั่งตรงนี้ตรงนี้พี่ตรงนี้พี่
และล่าสุดเราได้เจอตะขาบใหญ่
มาถือก่อน
โอ้ยุงโคตรเยอะอะ
ซึ่ง
มาถือไอ้ก่อน
โอเคอะ
มาถือ
ซึ่งเราเชื่อว่า อาจจะเป็น เจ้าที่หรือไม่ อุ้ยยุงยุงยุง ต่อยุงแม่งเลย
หมดละ
หมดแล้วเนาะ โอเคแสดงว่าที่เห็นน่าจะเป็นแค่คราบงู ที่เข้ามาลอกคราบแล้วก็ไป
แต่ว่า มีตัวใหญ่
ฮะ
ตะขาบ
เออตะขาบไปอยู่แถวนู้น
น่าจะไปออกถ้าเราเคลียร์เปล่าเนี่ยยังไงก็เจอ ตัวไงแต่น่าจะต้องเคลียร์ หรืออาจจะไม่ต้อง
ข้างในนั้นนะอันนั้นนะ
ใช่
มันก็ต้องเคลียร์แหละเพราะแต่เราอยู่
เข้าไปข้างในนะ
วันตอนเนี้ยนะเราเคลียร์กองนี้ดีกว่าไหม
พรุ่งนี้ก่อนพรุ่งนี้
ไม่เคลียร์เคลียร์ ไปดูเข้าไปดู
เคลียร์
มา
จะเข้าไปเยอะโอเคไป
ส่องในพื้นเลย ไม่มีใครส่องพื้นเลย
อยู่
ส่องในพื้นที่ดิตูน
นี่พี่ก็เสีย
ขณะนี้เราได้สำรวจ ข้างในนั้น
ไม่มีแล้วไปเถอะ
น่าจะโอเคแล้ว
เดี๋ยวมาเจอวันหลัง
ไอ้กองเนี้ยเราต้องเคลียร์ก่อน เอาโกยโกยโกยเข้าฝั่งนู้นเลยไหม ง่ายดี
โกยเลยก็ได้
ได้หมดอ่ะ
โอ้ยไม่ไหวแล้ว
แต่ตรงนู้นมันมีตะขาบใหญ่นะสิ
จะทำอะไรรีบทำ
ใช่
และขณะนี้เราก็ได้โอ้ยเสียงลงได้ขึ้นมานะ
ให้นั่งลง
สิ่งที่เรียกว่าประภาคาร รีเมค
พี่นนท์มาขอขาขึ้นได้ไหมล่ะคือว่า ตรงนี้ข้างล่าง
จริงๆนั้นพิงได้นะถ้าตูนกล้า
เราได้อัปเกรด
ไม่พิงข้างบนอ่ะมันตอกติดเลย
ฐานแห่งนี้มา
ลงไม่เอากลัว
เป็นไงบ้างคุณตูน
แต่พรุ่งนี้ก็จะมีงานใหญ่สองงานก็คือรื้อข้างล่างแล้วก็ต้องมารื้อข้างบนนี้เคลียร์ฐานทำใหม่
เคลียร์ข้างล่าง ใช่แล้ว
แต่ก็ดีก็ทำตอนเช้ามันก็ได้
ทำตอนเช้าหรือไง
เอาตอนเช้า
ตอนเช้าจะมาเหรอ
พี่ว่าง
เอ้ย
ผมมาได้
ได้กี่โมงอ่ะ
แบบช่วง 9 โมงอ่ะ 9 โมง
เออ 9 โมงเออ9 โมงได้
ข้างนี้ลงได้ไหม
สัมผัสอะไรได้ไหมครับคุณตูนโอ้ยุง
ยังอย่าลงเลย
สัมผัสโอ้ไม่กล้องบังโอเค
ยุง น่าจะยุง
สัมผัสอะไรได้ไหมครับคุณตูน
ยุง
โอเคครับ
เห็นไหมมันมีเนี่ย
ไปไหมไปไหม
ลงดีกว่าครับ
ลง เร็วๆ
โอ้ยผมติดบัฟสโลเนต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  เราจะมาพาทัวร์เฮ้ยน้องขอไฟฉายหน่อย
เร็ว
จะเป็นกล้องแต่กล้องมืออาชีพ
ผิด
เราได้ทำการ โอ้ โอ้
พี่จะเอาพิงให้ตัวแน่ใจนะ
เดี๋ยวทิ้งดิ ทิ้งดิ
นะครับ เฮ้ยประภาคารแม่งโคตรเท่
ทิ้งเลย
แป๊บนึงถ่ายให้กับกล้องเออนี่เป๊ะเลย โอ้โอ้มือสั่น
ได้ไหม ไปเร็วๆยุง
ไป
แต่แนะนำว่าหาหมอแล้วก็ไปก่อน
โอ้เจ็บว่ะ
ฮะ เออทำให้เสร็จตอนเช้าเลยแหละ9 โมงเจอกัน ไม่เคลียร์นี้ก่อนตูนเอารถอยู่ไหน
เก็บแล้ว
เอาไปมาเราต้องใช้ขน
ก็ไปเอามา
เอาใบพวกนี้ไปทิ้ง
เดี๋ยวถือให้ ไป
วันไหน
เอ้ยไม่พี่ยังไม่เปิดตัว
คนวันไหน
เอาไอ้ใบนี้ไปทิ้งก่อนไหม นี่ไปตูนขนเอาใบนี้ไปทิ้งไปนนท์
ใส่มา
ไปเอาเดี๋ยวเอาใบนี้ไปทิ้งก่อนไง
ไปไหน ไปไหน
เนี่ย ไป
โอ้โห
เดินทาง
แล้วเอาใส่มาทำไม
เอาใส่มาลองไงเดี๋ยวไม้มันทิ่มเดี๋ยวมันขาด
ได้
เห็นไหม นี่ค่ะ
เดี๋ยวเคโคตรเฟียว ในกล้องอาจจะดูว่ามืดแล้วแต่ยังไม่มืด
มืดแล้ว
เอาเหรอ ไม่ในกล้องมืดมากเลยนะ
เอาลองปิดไฟดิลองปิดไฟ
แป๊บนึงนะมันก็ต้องมืดอยู่แล้วเด็
เดี๋ยว
อันนี้เป็น ช็อตเด็ดที่เรา เจอ ระวัง ระวัง ต้นไม้นะเดี๋ยวมันตายต้นมันยิ่งเล็กๆอยู่
หลบดิเขาจะเลี้ยว
ขอโทษครับ
เอาหยิบ เอา
ไปแล้วครับ อุ้ยยุง
เทด้วยเทด้วย ดูใช่ไหมดิ ร้านตูดร้านตูดตรงเนี้ย
ดันตูด ดันตูด
โอ้โหไม่ร้อยวางเลยไปไปไป
ไม่ได้
ไปไปไป
เร็วๆโอ้แต่ตา
โต๊ะเดินแล้วกลับมาโต๊ะโฟม
จะเก็บไว้จริงเหรอ
ไม่มี
เอาทิ้งดีกว่าไหม
คือใช้ได้นะ หาอะไรมาคุมแล้วก็หาของมาวางได้
วางของเหรอ
ใช่
ข้างใต้มันก็น่ากลัวอยู่นะ
หินเต็ม อัดหินเข้าไปแล้ว แล้วก็หินรองตูดไง
แล้วอะไรอยู่ในหิน
นั่นแหละ
<laughs>
คืนนี้อาจจะมีกบคางคกร้องหน่อยนะครับก็ต้อง
เอออาจจะมีงูร้องอะไรเงี้ย งูเห่าไงงูเห่า
นี่ครับ งานเจอกันนะ
เฮ้ย ตำนานกด
อยู่ฝั่งไหนเนี่ย
เฮียกล้องมองไม่เห็น เฮ้ยกล้องเฮ้ยอยู่ดีๆกล้องก็ชัด เห็นไหม เฮ้ยในกล้องมองไม่เห็น แต่มองตาเปล่าถึงจะเห็นนี่ไงนี่ไงมองเห็นอยู่ลาง
กดที่อะไรอ่ะ ไปเถอะอย่าอ่านเลย
เอาเฮ้ยค่อยอ่านตอนเช้าไง
ลำบากตา
เออยุงกัดเต็มเลย ไป เจอกันตอนเช้า ดอกบัว เต่งตึงแล้ว ไปขนทำงานกันต่อ <laughs> มาแล้ว ครั้งนี้สว่าง <laughs> ไป ขนต่อ ถ่ายเก็บไว้ เอ้ยพวกนี้เอาทิ้งได้ไหมเนี่ย เอ้ยเครื่องที่เล่นแอร์เนี่ย ดูจากสภาพไม่น่าใช้การได้นะ มีงานด้วย ลงมายังอีกหนึ่งงาน ไปแล้ว เออใช้ไม่อยู่เหรอวะ เนี่ยพี่ว่าจะตะแคง แล้วก็ใช้เงี้ยเอาไว้เก็บของข้างใน ฝนตกก็เอาฝานั่นมาปิด ไม่ได้ไหมล่ะ แบบนี้น่าดูใช้การได้มากกว่า เอาไว้ก่อน หลังฝานี่มีตัวอะไรวะ ได้เวลาใช้ เอามาเกี่ยวเลย
นี่ต้องขยับ
ฮะ
ขยับรถให้มันหันหน้าทางเนี้ย
อ่ะ ได้อ่ะ โอเค ไป let's go เอ๊ะปลอดภัยแล้ว <laughs> เอ้ยยังถ่ายข้างหลังว่ะ นี่ ว่าเฟียว ถึงละไปทิ้ง อืม ได้ เฮ้ย ดูไอ้คนอู้งาน ว่าจะมา ณขณะนี้นะเราได้ สิ่งที่เรียกว่าคาน ที่เอาไว้ทำผนังตอนนี้เราได้ทำการรื้อออกมา ทั้งหมดเลยเกือบทั้งหมดครับผมเหลือแค่คานนิดนึง ใช้ได้ เนี่ยครับเราได้ทำการรื้อคานนะเดี๋ยวเอาแป้วตะปูก่อน เราได้ทำการ ต่อโครง ฐานโอ้เสียงลงฐานใหม่อยู่ ได้ทำการ แล้ววันนี้เราก็ได้มาอ่านสักที มาไหนดูซิใบนี้มันคืออะไร อ่านออกไหมกล้องมองไม่ชัดเลย
กฎของที่นี่ หนึ่งใส่แมสทุกครั้ง
น่า
สอง
แล้วเป็นกฎที่
ไม่ทะเลาะกัน ไม่ว่าจะด่าหรือสิ่งใดทำให้ทะเลาะ ทะเลาะปะ
ทะเลาะกัน
ทะเลาะกัน สาม
ห้าม
เหยียด โอ้อวด
มีแค่นี้ใช่ไหม
โอ้อวด อืม
ไม่เข้าจมูก โอเค เอาเหรอทำไม
อย่าโอ้อวด
อะไรเขาบอกอะไรเขาบอกอะไรเขาบอกอะไร
อย่าโอ้อวด อยู่อะ
นี่มันยุคไหนแล้วเขาถอดแมสได้เฮ้ยมันยุคไหนแล้วเขาถอดแมสได้แล้ว เริ่มใส่คานจากสิ่งที่เราได้มาเมื่อก่อนหน้านี้ โอ้โหแหลกแหลกและตอนนี้ก็มืดอีกแล้ว เราได้ทำการเพิ่มตรงส่วนที่เรียกว่าคานใช่ไหม เพิ่มคานใหม่ ให้มันแข็งแรงยิ่งขึ้น
ลองตะปูตรงนี้
ฮะ
ตะปูลองตรงนี้
เออ โอเค เห็นละ
ดูไว้ก่อนเลยก็ได้ ตัวช่วยขนไม้
ชีวิตติดคอนเทนต์ดูดูดู
ตัวช่วย
ดูนะครับ คนที่ไม่ช่วยทำอะไรเลย แต่บน
แต่ตรงเนี้ยเราจะหาอะไรมากัน
ตรงนี้เหรอ เดี๋ยวเอาไม้มาขัดเอาไม้ขัดเนี่ยได้ เออเนี่ยไปใส่เลยใส่เลย
ไม่ไปดิ
เอาใส่เอามาเดี๋ยวเราช่วยเทรดน้ำหนักให้มันเท่าๆกัน
ให้ลงดีกว่าดูเอาที่ลงมา
เออ
เหนื่อยแล้ว
เฮ้ยใครเนี่ยมานั่งมาเดี๋ยวใส่เอง ไปไปไปนั่งไปนั่งเดี๋ยวใส่เอง
นั่งไงอะนอนเลยเหรอ
ได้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 เดี๋ยวพาตูนทัวร์ Are you ready?
เฮ้ยเอาอย่าเร็วอย่าเร็ว
เฮ้ยเอากล้องไปตูนถือกล้อง ถือกล้อง
เฮ้ยเฮ้ยอย่าเร็วอย่าเร็วช่วยด้วยพี่นันโอ้โอ้ลบ
ถึงแล้ว
แล้วลงไง
อันนี้ มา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  เป็นไงครับแป๊บนึง สนุกไหมครับ
สนุกสนุกบนรถดิฟ
รถดิฟโอเคอะ ไอ้เงินเหลืออะไรอีกไหมโอเคแล้วล่ะ
โอเคอะแต่เรื่องฐานไงไอ้ที่นั่ง
พรุ่งนี้ค่อยมาต่อ เนี่ยเยอะๆอ่ะเจอกันพรุ่งนี้มาต่อมา
เอาละครับนี่ก็คือวันที่4แล้วครับของการ สร้าง บ้านต้นไม้นะ ก็สร้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว ส่วนวันที่3ไม่ได้ถ่ายฮะ <laughs> ลืม สร้างกันเปิดอะ เนี่ยคานก็เรียบร้อยแล้ว พื้น อะไรทำเสร็จหมด แล้วก็ข้างเรียบร้อย ชั้นลอยข้างบนก็เรียบร้อยเหมือนกันนะผม นี่ ตรงนี้เป็นส่วนที่ผมทำด้วยตัวเองนะครับผมเป็น เรียกได้ว่าเหมือนกับโซฟาเป็นอย่างมากเพราะเนื่องจากมีความยืดหยุ่น นั่นเอง เลยให้ความรู้สึกเหมือนโซฟาประมาณนี้จะนั่งให้ดูว่ามันยืดหยุ่นแค่ไหน ยืดไม่ได้ไม่ได้ปัญญาอ่อน สบายขึ้นเยอะ นี่ ก็เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วครับนี่ก็คือ มองข้างบนลงข้างล่าง ก็สูงอยู่นะ สูงขึ้นมานิดนึง ตรงนี้เป็นที่ของครับผม เวลาเหลือ ช่วงปิดเทอมแล้วไม่มีเลยครับ 8:30โอ้ ก็ถือว่า ใช้ได้ อันนี้เราแค่ต้องหาอะไรมาคุมตอนฝนตก ไม่งั้นแล้วก็ ไม้ โดนน้ำนานๆมันก็จะเปื่อยมันก็จะผุพังไปตามกาลเวลานะมัน 3-4 วันในการสร้างนะ ก็เรียบร้อยหมดแล้ว ครับ มาตอกอะไรเรียบร้อย ก็ไปเจอใหม่คลิปหน้าผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ